สวัสดีครับ ตอนนี้เรา ออกจากเขื่อนแม่ สรวยมาได้ประมาณสัก 3-4 กิโลเมตรนี่แหละครับ มันก็จะได้วิวเริ่มสวยขึ้นสวยขึ้นนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับ มองลงไปก็ยังคงเห็นเขื่อนแม่สรวยอยู่ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ แต่วิว สวยขึ้นเยอะเลยครับ นี่เป็นวิวระหว่างทางนะครับ มีจุดลานกลางเต็นท์มาตลอดทางนะครับผม แต่บางจุดผมก็ไม่ได้แวะเข้าไป อากาศข้างบนนี่ ค่อนข้างเย็นสบายอยู่นะครับเนี่ย ตอนนี้ถ้าอุณหภูมิในรถอยู่ที่ประมาณ 27 องศาถึง 28 องศานะครับ เดี๋ยวพาเดินข้ามไปดูฝั่งนู้นหน่อยนะครับ ข้ามถนนไป เขาก็ทำไร่ข้าวโพดกันนะครับ ข้างบนนี้ นี่เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็สวยเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ ที่พักมีตลอดทางนะครับ ก่อนขึ้น ไปถึงร้านกาแฟดอยช้าง วันนี้วันจันทร์ รถน่าจะไม่เยอะเท่าเมื่อวานนะครับ สวยงามอยู่นะครับผม คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนตรงไหนสวยๆเดี๋ยวผมจะถ่าย คลิปลงไว้ให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม